สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชม บรรยากาศเมืองจีนนะคะนี่จะเป็นลิฟต์แก้วเมืองจีนที่ สวยมาก อันนี้เป็นเขาอวตาร เขาอวตาร คนเยอะมากเลย แล้วเขาก็สวยนะคะสวยมาก อันนี้เขาเรียกเขาอวตารนะ อันนี้สวย นักท่องเที่ยวเยอะค่ะที่เมืองจีน อันนี้เป็นแหล่งนักท่องเที่ยวเที่ยว แล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ นี่เป็นลิฟต์แก้ว นี่เราจะ ขึ้นไปลิฟต์แก้วตรงนี้นะคะ ลิฟต์แก้วก็จะเป็น เจ็ดสองชั้น
ตัดพอดีเลย
เจอตัวแล้ว
หาอยู่ว่าพวก
ไม่ต้องช่วยเพื่อนรับนะต่างคนต่างรับจะได้รู้ว่ายัง
แม่เลี้ยงมาได้ยัง
ไม่ได้ตัวครับ ตอนนี้นะครับเราไปต่อคิวขึ้นกับขึ้นลิฟต์แก้วก่อนนะครับ เดี๋ยวขาลงมาค่อยมาถ่ายรูปตรงนี้ ตอนนี้คนเยอะมากเสื้อแดงกำลังจะรอขึ้น
เร็ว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  อันนี้จะพาไปลิฟต์แก้วนะคะลิฟต์แก้ว โอ้
ช่องไหนก็ได้ช่องไหนก็ได้นะครับ
เข้าคนละทางเหรอ